นะครับวันนี้ก็เป็นทริปดำน้ำทะเลแหวก กับกระบี่ธีรพงศ์นะครับ
เขาเป็นทะเลแหวกพอกลุ่มเราลงทะเลล้นเลย
นี่นะครับ เราได้รถสองแถวมารับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ทะเลแหวก ตอนนี้เราก็ถึงจุดลงทะเบียนของกระบี่ธีรพงศ์ ครับเราต้องลงชื่อก่อนเข้าอุทยานเกาะเป็นจุดลงทะเบียนเราก็ทุกคนเตรียมตัว ไปว่ายน้ำ นี่นะครับเป็นรายละเอียด ทะเลแหวก
เราก็จะมีไปสี่ที่ด้วยกันนะครับสี่เกาะด้วยกันเดี๋ยวที่แรกเลยที่เราจะไปนะฮะก็คือ หาดอ่าวไร่เลนะฮะตรงนี้หรือว่าถ้ำพระนางนะครับ ตรงนี้หรือว่าถ้ำพระนางก็ตรงนี้จะมีศาลโต๊ะนางอยู่ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวใครจะไปขอพรอธิษฐานขออะไรกับโต๊ะนางก็ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ทะเลแหวกหรือว่าเกาะทับนะฮะตรงนี้ก็ตอนนี้น้ำลงอยู่ก็ได้อยู่ แล้วก็เราจะเล่นน้ำดำน้ำกันที่เกาะไก่ซึ่งเป็นเกาะที่3นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะจอดถ่ายรูปตรงหัวไก่กันด้วย ใครจะนั่งหัวเรือถ่ายรูปได้เลยเดี๋ยวนึกกดให้นะครับ ในเรือนะฮะก็สุดท้ายเรากลับมาที่เกาะปอดะเดี๋ยวเราจะกินข้าวเที่ยงกันที่นี่นะครับ ก็ ไปกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็จะปล่อยยาวเลยใครจะเล่นน้ำหรือว่าพักผ่อนตรงนี้ได้เลยเพราะเราจะอยู่ตรงนี้นานเลยนะครับ เราจะอยู่เกาะนี้นานก็เดี๋ยวโปรแกรมวันนี้เราอาจจะมาถึงฝั่งที่นี่ก็ประมาณบ่าย 3 โมงนะฮะบ่าย
ครับตอนนี้นะครับก็มาถึง ถ้ำพระนางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ ลงเตรียมจะเดินไปที่ถ้ำพระนางกันปีนหน้าผากันนะครับ นี่บางคนนะครับขึ้นไปสูงมาก นี่ครับอันนี้เป็นกิจกรรมปีนหน้าผา ของหาด ถ้ำพระนางนะครับ ครับนี่กำลังเดินมาที่ถ้ำพระนางนะครับนี่ จะพาไปดูบรรยากาศที่ถ้ำพระนาง นี่ครับเป็นบรรยากาศถ้ำพระนาง เป็นทางเดินเข้าไป ถ้ำพระนาง เดินจะถึงถ้ำพระนางแล้วนะครับ เราก็เดินตามไป นะครับเป็นถ้ำพระนางหินย้อยเต็ม นี่นะครับ มาเดินดูถ้ำพระนางดูนางนะครับพระนางจริงๆ
ไม่หมายความ
นะครับในที่สุดเราก็เดินมาถึงที่ถ้ำพระนางแล้วนะครับ
พาลูกทัวร์มาไหว้
คนไม่ค่อยเยอะไม่มีต่างชาติมามีแต่คนไทยซะส่วนใหญ่
ดีจังเลยอ่ะ คน
นี่ครับให้ดูบรรยากาศของถ้ำพระนางนะครับ นี่ครับถ้ำพระนาง ครับตอนนี้นะครับก็มาถึงทะเลแหวกแล้วนะครับที่จะพาเพื่อนๆดูทะเลแหวก เป็นทะเลแหวกนะครับขี้เกียจใส่แว่นนะเดี๋ยวก็ลงไปเล่นน้ำอีก นี่ก็จะพามาดูทะเลแหวก นี่นะครับ นี่ทะเลแหวกสวย นี่สปีดโบ๊ท นี่นะครับ นี่ ครับนี่นะครับก็อยู่ที่ทะเลแหวกแล้วนะครับกำลังลงทะเล นี่นะครับไปแล้วน้ำใสมากเลยวู้ นี่นะครับนี่จะเป็น รอบบริเวณของทะเลแหวก นี่ ตอนนี้นะครับพบปลาพะเยือนเตยตื้นที่ทะเลแหวก จังหวัดกระบี่นะครับนี่ครับ พยูนเกยตื้น กำลังนั่งชมบรรยากาศ ทะเลแหวกนะครับ
นี่เราอยู่กำลังอยู่บนเกาะส่วนตัว
น้ำใส ใส บนเกาะส่วนตัวนะครับทะเลแหวกคนน้อยมากเลย ครับตอนนี้นะครับก็มาถึงเกาะปอดะนะครับเป็นที่พักกินข้าวอาหารกลางวันนะครับนี่เป็นเกาะใหญ่ ก็จะมีทัวร์มาเยอะนะครับก็ลองเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูนะครับ ก็จะเป็น เรือจอดเทียบท่าเกาะปอดะ ลูกทัวร์กำลังเดินลงมาจากเรือ ครับอยู่อุทยานแห่งชาตินพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านข้างของหาดเกาะปอดะนะครับน้ำใสมากเลย